กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกทุกท่านบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมเด้อพี่น้อง มามามาพี่น้องมื้อนี้ได้เนี่ย ปูม้าผัดผงกะหรี่เนี่ย ปูม้าพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่เท่าไหร่ดอก ปูม้าปูทะเล ผัดผงกะหรี่พี่น้องแล้วก็ได้ผัก ผักไอ้สลัดแก้วแล้วก็ ดอกหอมแค่นี้เลยพี่น้องผัก มาเด้อมาเด้อพี่น้องมา หาเขามากินนำกันพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะก่อนเบิ่งคลิปก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจผมในเด้อพี่น้อง ขอบคุณคนแรกพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม มามามา ขอบคุณความทำเพลงแล้วพี่น้อง ไปประชุมเพิ่งกลับมาหิวข้าว กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อมาครับมามามา ดอกหอมนี่หวานห่วง มันจะกินยากพี่น้องปู อันนี้ไว้ก่อน กินแล้วมันจะเสียเวลานะพี่น้อง บดอย่างเดียวพี่น้อง แกบ่ค่อยเก่ง ยำเลยผม กามขาใหญ่ไว้กินนอกบล็อกเพียง บ่ไหว จะเสียเวลา ตามขาใหญ่เดี๋ยวค่อยกินน้อง กินนอกรอบ อ๋อ มีแห้งพี่น้องเอ้ย หิวข้าว อันนี้บ่ได้ทิมเด้พี่น้องเดี๋ยว ไปกินหลังกล้อง นี่เสียเวลาพี่น้องเอ้า สำหรับนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้เมนู ปูม้าผัดผงกะหรี่ แซ่บๆหอมๆพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้วส่วนมากผมบ่บ่ค่อยมักเท่าใดปู บ่ว่าบ่มัก ย้อนหยังเนี่ย ย้อนมันกินยากกับมันแพงพี่น้องบ่ค่อยซื้อเลย บ่ค่อยถนัดแม่จังซี่ กินแต่ตัวบดได้บดเลยผม กินซ้ำปูอยู่ปูหน้าบ้านเฮาล่ะเอ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบบุญขอบคุณอะไรพี่น้องที่เข้ามาติดตามเบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศต่างแดน ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมต้องจากลาไปก่อนพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความทุกข์อย่ามาใกล้ความไข้อย่ามา เวียน ลำลำเรื่อยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้อง สำหรับนี้ช่องแก่นกินชมต้องกล่าวคำว่าบ๊ายบายสวัสดีครับ